อู้ ท่อลั่นมากนะครับ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ KUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ L Special นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คือติดติดเลย <laughs> บอกเขาว่านาไม่หล่มนะครับ รถพักพวกกันนะครับ โอ้ ท่อนี่แสบดากมากนะครับ ตัวนี้เป็น KUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับ ตัว SP กับตัว L สี่เจ็ดศูนย์แปด มันจะไม่เหมือนกันตรงหลังคานะครับ เสาหลังคาจะไม่เหมือนกันนะครับ สี่เจ็ดเหมือนกันแต่แต่ คนละรุ่นนะครับ เออเออเหยียบน้ำ อู้ เสียงท่อนี่ดังแสบดากมากนะครับ สุดจัดนะครับ สำหรับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ ก็เป็นรถอีกรุ่นนะครับที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ โอ้ <laughs> สุดยอด ต้องเป็นแต่ดำมวนเถอะนะ จะจ้างเขามาดำนานะครับ วันละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สุดยอดนะครับสำหรับ การจ้างดำนาปีนี้นะครับ ปีที่แล้วสามร้อยนะครับปีนี้สามร้อยห้าสิบแล้วนะฮะ เจ้าของ L สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้เป็นเพื่อนกันกับผมนะครับ เรียนกันมาตั้งแต่โน่นแต่ โรงเรียนก่อนเกณฑ์นะครับ หมดงวดแล้วนะครับสำหรับ KUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปด คันนี้นะครับ ก็โอ้ เก่งมากนะครับ สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะครับสำหรับรถ คันนี้นะครับ โอ้ ลั่นไม่ลั่นก็ ดูเอานะครับ <laughs> ท่อลั่นๆนะครับ เห็นเขาบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรกับเครื่องยนต์นะครับ เห็นมีคลิปออกมาอยู่ว่าใส่ท่อลั่นๆเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ กับเครื่องนะครับ ก็ช่างเขามาตอบแล้วนะครับ ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ยิงระบายความร้อนออกได้ไว นะครับ เดี๋ยวผมต้องหามาใส่แล้วนะครับ โอ้ สุดยอดมากนะครับสำหรับ KUBOTA นี่ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมขายดีนะครับ ก็ ด้วยเรื่องน้ำหนักตัวของเขานะครับ ลงนา ที่มีน้ำแบบนี้นะครับ ยังไปได้นะครับ ทุกรุ่นก็มีข้อเปรียบเทียบ กันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดีไปหมดซะทุกอย่างนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็ มีข้อจำกัดของใครของมันนะครับ มาอีกแล้วนะครับ โอ้ สอแสบดาก <laughs> โอ้ย สิบายนะครับ <laughs> ลั่นลั่น มากเลยเด้อเสียงทอแนวนี้เด้อ ใส่ท่อนี่เข้าไปหัวหน้าอุ้มนี่จัดเต็มมาจังหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้ชุดหนึ่งนะครับ เห็นตามเฟซก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่หัวหน้าอุ้ม สงสัยอยากได้ท่อ <laughs> สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้แกสองเลย โอ้ โซ่ขนาด <laughs> โอ้ ให้สองไปเลย สุดยอดเลยครับ เออ ไอสองนะครับ พอดีผมเมื่อวานไว้แล้วนะครับมันไม่ขึ้นนะครับ ตอนนั้นก็ พอมีน้ำนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับ หว่านเสร็จฝนเทลงมาเลยนะครับเรียบร้อยนะครับ ต้องมา ปั้นใหม่ อ่าซึ่งเป็นการทำนาที่ทุลักทุเลมากนะครับ จ้างเขามาดำครับที่นี่วันละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่ได้เลี้ยงข้าวนะครับ เสียงท่อนี่ดังดีมากนะครับ มา เอาเบิ้ง แสบดาก <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับ KUBOTA L สี่ เจ็ดศูนย์ แปด S P นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับช่องวุฒิเขมราฐรถไถซิ่งนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ ไว้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ